สวัสดีครับผม มื้อนี้หาเห็ดคือเก่า อิหยังเกาะ เห็ดปวกวะจ้า โอ้ เห็ดระโงก ระโงก ระโงก
พู้น พู้น พู้นอีก พู้นอีก พู้น พู้น พู้น
ใส่ล่ะ
เหลืองๆ อยู่บังอันนั้นอยู่
อู้ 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 เดี๋ยวเบิ่งตัวอยู่ ปื๊ด ติโท
คักขนาด โอ้ มาถ่ายคลิปได้นี่ มาถ่ายคลิปได้นี่
ปาด แม่มึงว่าดิ
ของแท้ ของแท้ อยู่พู้นอีกเลย เห็นบ่เหลืองๆ น่ะ
โอ้โห แมงมุม เอ้า เขาเคลียร์อยู่ตัวนี่ แต่ว่าเฮามันตามัน ตาหากินดีเว้ย หมอน้อยนี่เว้ย มา มา พี่น้องมา เอ้า มาแต่พี่บ่เห็นเลยเว้ย อยู่ไสล่ะ โอ้ย โอ้ย ฮะ ฮอยเขาเคลียร์หมู่บ้านนี่
หักไม้แม่ หักไม้แม่
เฮ้ย หักไม้เคลียร์กันเลยเว้ย
โอ้ย บ่ได้ถ่ายคลิปดอกพี่น้องเอ้ย
ข้าเก็บเห็ด เอ้า อยากดันก็ดันไปโลดป่าเจ้า เก็บเห็ดระโงกเด้อเว้ย
อุ้ย บ่พอ
อุ้ย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว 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 อ้าว นี่ดอก อุ้ย แดงจึ่งขึ่งเนาะ เอ้ย พี่ ไข่เห็ดระโงกขาวจาน พี่ ไข่มัน เห็ดระโงกขาวเด้ พี่ แม่งบาน พู้นอีก ต้นนาอีก เดี๋ยว เดี๋ยว อ้อมไปทางกูสักกัน ไปหาเบิ่งคือกันสักกัน ปื๊ด
ผู้อื่นมาเขาล่ำได้ โอ้ อยู่ข้าง
เอ้า หลายอยู่ตัวล่ะ ข้างหม่องเฮ็ดงาน เก็บ เก็บ เอามา
เอา
โอ้ โอ้ ปาด แม่มึง
เจอสายตาหากินเขา เกือบแม่นบ่ย่างมาเนาะจ้ะ
เอ้ย ตาเจ้าคือแม่น แต่ว่าข้อยยังหาอยู่โน่นทางพุ้นอยู่ จ้องเห็ดปวกเด้ทางไหน
โอ้ บ่ได้ซื้อเด้พี่น้อง บ่ได้ซื้อเด้อ
บ่ได้ <laughs> ว่าสิว่าหิวตกตอน ตกตอนเมื่อบ่ได้ซื้อนะครับนะ นี่ อือ
เบิดแล้วบ่ เบิดแล้วพี่น้อง
เบิดแล้ว สิได้หักไม้เคลียร์แล้วบาด นั่นดิ ไข่มันต้น
เอาบ่
เฮาจั่งไปปาดเบิ่งเอาว่ามันแม่นหรือบ่แม่น แต่มันอยู่นำกันนี่มันบ่พลาดนะ
แม่นอยู่
แต่คือหน่อยสิเว้ย โอ้ย ย่อยสลายไปเลย เฮ้ย เกิดเป็นหมู่เนี่ยนะแม่ อื้อ พี่เดี๋ยวไปอีก อื้อ แม่นละเด้ บัดนี้แม่นละ บ่อนก็เหยียบหัวมันอยู่แล้วนี่
โอ้
ฟ้าวกระโตนมาถ่ายคลิปเด่น คักแหละ นั่น ไข่มันตุ่น
อู้ มันเน่า
โอ้ย หางอีหยังจ่อวะ หมู่หนึ่งมีเจ็ดแปดดอกอยู่ตัวนี่หมู่นี่ อยู่ทางพุ้นอีกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้เสี่ยเบียร์มันคนอันนี้ เฮาบ่มีมีดมีพร้ามาปาดตีนดอก เฮาเอาลูบๆ เอา เฮาใส่ถุงโลด <laughs>
เอา
โอ้ ได้ถุงใหญ่หนึ่งเติบบ่เด้อ
พอแกงแล้วพี่น้อง พอแกงแล้ว สิไปวางขายเห็ดรวมนำทางเลย เขาได้ค่าน้ำมัน ค่าคลิป
<laughs> รถเขาก็พักยกอยู่วันทำงาน มาพี้ มาพี้ บาดเฮา พี้ทั้งพี้ อู้ย
เหี้ยเขามี
<laughs> พี้ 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 ไข่มัน หมอนี่มาเกิดตัวเดียวโกโซยังได้ โอ้ย นี่ไข่มันแม่นอยู่ข้างกันก็มีทั้งพี้
แม่นเบิดเลย
แม่นเลยเว้ย ก็ เฮ้ย ที่ทางคุณมีบ่ มันต้องมียายไปแถวนี้ มันต้องเกิดเป็นส่งเด้ เอ๊ะ มันย่างมาจังใด๋แต่จังบูบ่พอ ท่านั้น ตัวนั้นแม่นบ่วะ น่าจะแม่นอยู่เด้ ขาจนผ่อนอยู่ ขี่ฟากกันมานี่ ข้างๆ กันก็มีไข่หน่วยหนึ่ง นี่ นั่น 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 เออ นั่นละ
อย่าให้มันได้เหลือฮอดเฮาคนไกลเนาะ
เออ เฮาต้องเอาให้มันเกลี้ยง
แม่น แต่ว่าประเภทว่าสิเกิดมื้ออื่นนี่ <laughs> เด็ดจำดินให้มันเบิด
เขาเจ้าเคลียร์อยู่หมู่บ้านก็ได้ หมู่บ้านเพิ่นก็สิหยุมเอาไปหลายเติบอยู่ดอก เพราะว่าฮอยเพิ่นเคลียร์ใบตองไปแตกๆ อยู่ แม่นบ่ขาวๆ ตัวนี้
เอาไปเบิดแล้ว เบิดแล้วยาย เอ้ย พี่น้อง อวยพรคลิปหน้าพุ่นละ
เออ สีนวลตาดีอยู่ บ่ทันปิดเด้ ปิดเอาเอง ก็ว่ามันสิถ่ายต่อไปอีกเนาะ พ่อใหญ่บ่ทันเซาเด้ พ่อใหญ่สิเอาให้มันฮอดนาที ไป ซอกหาอีกซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเอาหยัง หาไม้เคลียร์ก่อนบาด มันมีกำลังใจฮึบๆ ขึ้นมาอีกอะเด้ กำลังว่าสิหลบไปหารถแล้ว รถก็ยังจอดกินข้าวอยู่ ส่งทางพุ้นไปตะมีอยู่บ่ ฮะ เออ โอ้ย ไม้ก็จะแม่นขี้ทูดเว้ย ไส บ่ มาเคลียร์นี่ซื่อ ก็สิไปทางน้ำเจ้าละ ทางมันส่งคือ ไปบูไปทางนั้น เคลียร์นี่เบิ่งซะก่อนตั๋ว หามันเกิดออกมาซ้ายเดิน ฮะ อู้ โพน ส่งบ่เป็นดงเนาะ เดี๋ยวอ้อมเบิ่งโพนนี่ซะก่อนหน่อยๆ นี่ เฮาเอาไว้ฮอดมื้อแลงก็สิบานพอดีเด้ เอาไว้ฮอดมื้อแลงก็สิบานพอดี เออ ปังซ่างโลดบัด บ่คือแถวนี้เขาบ่เคลียร์ เฮามันบ่แม่นเจ้าถิ่น เฮาต้องไปหาหม่องใดเขาเคลียร์เด้ ถ้าหม่องใดเขาเคลียร์หม่องนั้นล่ะมันออก ฮะ เดี๋ยวหาไปอีกก่อนพี่น้อง โอ้ หมาน หมานแล้ว หมานแล้ว เห็ดเผิ้งสาดก็ได้ เห็ดเผิ้งดำก็ได้ เห็ดระโงกก็ได้เนาะมื้อนี้ ครบเซต
ผู้เฒ่าหาอยู่แถวบ้านบ่ซื้อบ่ได้
<laughs> เห็ดปวกน้ำฝนก็ได้ ห้วย มีฮอดผักติ้วพร้อมตัวนี้ ครบสูตรแล้ว จังหวะลบเมือนี่ <laughs> เด็ดยอดผักติ้วมานำ อิหยัง เห็ดอิหยังละ โอ้ย เห็ดตะเบีย ตะเบอ ฮะ น่าสิคลิปหน้าพุ้นละพี่น้อง หาพ้ออีกสิถ่ายสู่เบิ่งใหม่ มื้อหั้นกำลังว่าสิถ่ายโพนเห็ดปวกเด้ พ้อพอดี